สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จัดการประชุมเสวนาวิชาการ เวทีปฏิรูปการศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ แปด เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ในหัวข้อ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กเล็ก โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสีเป็นประธานการเสวนา การเสวนาครั้งนี้เป็นการนำกรณีศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำคูจังหวัดพิษณุโลก และอบต.นิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ที่จัดการศึกษาในกลุ่มปฐมวัยอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อนำสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งอื่นๆ เริ่มด้วยอบต.วังน้ำคูจังหวัดพิษณุโลก จากเดิมในพื้นที่เผชิญกับปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กที่เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ครูต้องรับผิดชอบเด็กเกินกำลัง ทำให้มีจำนวนเด็กลดลงทุกปี อบต.วังน้ำคูจึงเล็งเห็นถึงปัญหา จึงร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลก เขตหนึ่ง และผู้นำท้องถิ่น เพื่อแก้ปัญหาโรงเรียนร้าง และครูขาดแคลน จึงเป็นที่มาของการบริหารการจัดการโรงเรียนขนาดเล็กทั้งสี่แห่ง ในพื้นที่ร่วมกัน คือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านวังยาง สอง โรงเรียนวัดปากพิงตะวันออก สาม โรงเรียนวัดไผ่หลงราชเจริญ และ สี่ โรงเรียนบ้านหนองย่า
ทำอย่างไรถึงจะให้เด็กได้รับการศึกษาดีที่สุด มีสี่โรงเรียนเราก็จับคู่สองคู่ คู่แรกโรงที่หนึ่งกับโรงที่สองเนี่ยลดชั้นเรียนไปโรงเรียนละสามห้องเรียน แล้วโดยที่สื่อกลางก็คืออบต.เข้าไปอยู่ตรงกลาง จ่ายค่ารถรับส่ง พอปีแรกจับคู่เสร็จผลสำเร็จครับ พอปีที่สองเสร็จแล้วกลายเป็นรวมสี่โรงเรียนเลยครับ จากที่กลัวโรงเรียนยุบผู้ปกครองไม่กลัวแล้วครับ สาเหตุที่ไม่กลัวก็คือลูกหลานเขาได้เรียนที่ดีขึ้น เด็กผมขนาดนี้ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จบป หก อ่านออกเขียนได้
บริหารสี่คนอยู่กันอย่างไร แล้วก็ ก็คือคำตอบก็คือเรามีบอร์ดบริหารศูนย์ มีประธานมีเลขา มีในองค์ประกอบของบอร์ดจะมี ความเป็นชุมชนที่เป็นเนื้อเดียวกันนะทั้งพระสงฆ์ก็มีท้องถิ่นก็มีแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆเข้ามาช่วยกัน อันนี้ทั้งสี่ท่านจะได้งานหมดนะมันมีงานบริหารโรงเรียนอยู่สี่งานที่ท่านทราบไปนะฮะมีงานบริหารงบประมาณวิชาการบริหารทั่วไปอนุคนได้คนละงานนะครับและเป็นงานที่เป็นรวมๆร่วมกันแล้วก็จะทำตรงนี้ชัดเจนนะครับคือก่อนที่จะตกผลึกว่าตัดสินใจว่าจะรวมสี่โรงเนี่ย คือชุมชนตรงนี้ต้องทำงานหลายๆเรื่อง มันเป็นจิตสำนึกชุมชน
ผู้นำ ชุมชนนะครับจะเป็นนายกอบต.
จะต้องมีทางเขต ต้องมีตัวโรงเรียนคือผอ.กับครู แล้วต้องมีชาวบ้าน อย่างน้อยผมเห็นว่าสี่ สี่ภาคี และบางบางที่ผมคิดว่าถ้าเผื่อมีมีแหล่งทรัพยากรอื่นๆ เช่น เช่นภาคธุรกิจอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมว่าจะจะจะมีสี่หรือห้าภาคี ก็จะต้องมามองว่าสี่หรือห้าภาคีเนี่ยเราทำกันยังไงนะครับ ผมผมมีความรู้สึกว่าจะจะจะต้องต้องไปถอดบทเรียนทางนั้นนะครับ ผมคิดว่าจะจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลย อันที่สองเนี่ยผมผมมองไปข้างหน้าเนี่ยถ้าประชากรยังเป็นอย่างนี้เนี่ยโรงเรียนไหนจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยผมจะบอกให้นะแล้วเราจะจัดการยังไง คือในเชิงของวางแผนนั้นขณะนี้เราก็เราก็มองสิ่งที่เกิดอยู่ แต่ผมว่าเรามองได้เลยห้าปีหรือสิบปีมันจะเกิดอะไรขึ้น กรณีของวังน้ำคูเนี่ยถ้าเราจะไปใช้ในโรงเรียนขยายโอกาส หรือมันไปใช้ในโรงเรียนมัธยมเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมว่าอันนี้มันมันน่าที่จะมองไปข้างหน้าได้ได้พอสมควรนะครับ อันนี้ผมมีความรู้สึกว่าการวางแผนการจัดการโรงเรียนเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมองเรื่องการเคลื่อนย้ายประชากรที่ไปพร้อมกับการเกิดการเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
และกรณีศึกษาที่สองคือ อบต.นิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ซึ่งให้น้ำหนักการพัฒนาไปที่คุณภาพชีวิตของคนเป็นสำคัญ โดยจัดทำโครงการวัฏฏะชีวิต เพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนตั้งแต่ในครรภ์จนกระทั่งเสียชีวิต ซึ่งรูปแบบหนึ่งของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอบต.นิคมพัฒนา คือการจัดการศึกษาผ่านศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยนำระบบการเรียนรู้ที่ใช้สมองเป็นฐาน หรือ Brain Based Learning หรือ บี บี แอล เพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กให้มีพัฒนาการต่างๆตามวัยอย่างสมดุล ร่วมกับการเรียนรู้แบบพหุปัญญา ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น รวมถึงการพัฒนาบุคลากรผู้สอนให้มีความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งจัดสถานที่และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมของการเรียนรู้ จนได้รับความนิยมจากผู้ปกครองทั้งในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง
การศึกษาเนี่ยนะครับเราไม่ต้องรอนะครับท้องถิ่นก็ทำได้นะครับนี่คือจุดมุ่งหมายของผมในฐานะผู้บริหารเองเนี่ยเราจะขับเคลื่อนลูกหลานในองค์กรท้องถิ่นเนี่ยนะครับให้มีคุณภาพให้มีการยอมรับของคนทั่วไป การศึกษาเนี่ยที่จะมีคุณภาพต้องต้องอยู่ที่บุคลากรครูเนี่ยเป็นหัวใจหลักการทำงานเรื่องศึกษาเนี่ยทีมงานบริหารเองสมาชิกเองข้าราชการต้องเหนื่อยนะครับต้องเป็นหนึ่งเดียวหลอมรวมใจกันในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการศึกษาให้มีคุณภาพนั่นคือปัจจัยหลักในการทำงาน
ทั้งนี้จากความสำเร็จที่เกิดขึ้น กลุ่มผู้ร่วมเสวนายังได้มีการร่วมกันเสนอแนะข้อคิดเห็นต่างๆเพิ่มเติม รวมถึงร่วมกันหาทางออก และสามารถนำสิ่งที่ได้ไปสู่การต่อยอด และขยายผลเพื่อให้หลักปฏิบัติที่ผ่านการศึกษา และลงมือทำจนเห็นผลมาแล้วจากกรณีศึกษาทั้งสองแห่งนั้น เป็นต้นแบบให้กับท้องถิ่นอื่นต่อไป
การเรียนในสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยน่าจะเน้นในเรื่องของเอ่อ learning by doing มากขึ้นหรือเปล่านะคะ ภาพมันสะท้อนอาจจะยังเป็นเรื่องของการเรียนในห้องเรียนมากอะไรต่างๆนะถ้าถ้าเสริมเข้าไปในส่วนนี้นี่จะยิ่งทำให้คุณภาพดีขึ้น แล้วก็ท่านมีข้อมูลวัดความก้าวหน้าของเด็กนะคะนอกเหนือจากบริหารจัดการแล้วเนี่ยมันก้าวหน้ามากขึ้นยังไงนะ
ได้ค้นพบสิ่งดีๆ จากอบต.นิคมพัฒนาระยอง นั่นก็คือ อ่า การที่ อบต.นี้เนี่ยได้ส่งได้ พัฒนาคุณภาพชีวิต โดยที่ ทำกิจกรรม หก กิจกรรมนั้นคงไม่ต้องพูดถึงนะคะ แต่ที่เด่นก็คือการสังเกตพฤติกรรม ที่เปลี่ยนแปลงของเด็ก ในทางที่ดีขึ้น และค้นพบ สิ่งที่จะต้องแก้ปัญหา ในตัวเด็กนะคะ ที่เด่นมากๆก็คือ อบต.นี้จัดการศึกษาโดยยึดคนเป็นหลัก แล้วก็ทำฐานข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล การที่ทำฐานข้อมูลเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในทุกอบต.ที่จะต้องทำฐานข้อมูล และติดตาม ความเปลี่ยนแปลงของเด็ก ถ้าเราทำได้ ในระยะ อนุบาลจนกระทั่งถึงประถมศึกษา เราจะได้ข้อมูลที่วิเศษที่สุด ที่องค์กรอื่นจะรับไป ใช้แล้วก็พัฒนาเด็กต่อไป
การศึกษาเนี่ยถ้าเราแยกส่วนไปเนี่ยเรื่องโภชนาการก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่า ท้องถิ่นเนี่ยพัฒนาอย่างบูรณาการนะครับมีเรื่องอาหารมีกำลังอื่นเนี่ยก็ดูแลเรื่องโภชนาการของ เด็กได้นะครับ ที่อยากเรียนท้องถิ่นอื่นไปด้วยเนี่ย ก็คือโภชนาการของหญิงตั้งครรภ์ ในตำบลทุกคน เพราะว่า ถ้าเด็กเกิดมาน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ย ที่เรียกว่า low birth weight เนี่ย แปลว่าแม่โภชนาการไม่ดีแล้วเด็กเนี่ย จะกระทบตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้ว แล้วก็เด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยได้รับโภชนาการไม่ดี ก็ไปกระทบ ดี เอ็น เอ กระทบอะไรอะไรต่างๆแล้วเด็กคนนี้เมื่อเกิดมา เด็กที่น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ย อีกประมาณ สี่สิบ ปีเนี่ยเขาจะเป็นโรคหัวใจ เขาจะเป็นโรคเบาหวานเขาจะเป็นโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นที่ตำบลเนี่ย ช่วยดู <laughs> ช่วยดูโภชนาการ ของหญิงตั้งครรภ์ในตำบลทุกคนได้ซึ่งเป็นไปได้ถ้าท้องถิ่นเข้ามาดูแล
เราได้เห็น วิสัยทัศน์ มุมมองของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับถึงแม้จะระดับผู้นำระดับองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตเนี่ยณวันนี้เนี่ยเขาได้มีก้าวหน้านะครับในเชิงของวิธีคิด หรือทัศนคติ วิสัยทัศน์ในการทำงาน จากเดิมที่ทำเฉพาะเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน มาสู่การ ให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพชีวิตคนผมคิดว่าถ้าผู้บริหาร มีวิสัยทัศน์อย่างนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของ การสร้างคนการพัฒนาคน นี่คือแนวทางในการ ปูพื้นฐานการพัฒนาที่ ที่ดีที่สุดอะผมว่านะครับแล้วก็จะแก้จุดอ่อนที่เป็นไปได้แล้วก็ที่สำคัญคือ เขาสามารถที่จะปรับขบวน นะครับนอกเหนือจากมีวิสัยทัศน์แล้วเขาก็ยังมีวิธีคิดในการบริหารจัดการ แล้วก็มีวิธีคิดใหม่ๆ
บทสรุปของการเสวนา สังเคราะห์ และวิเคราะห์ถึงความสำเร็จในการพัฒนาการศึกษาของเด็กปฐมวัย ผ่านการบริหารจัดการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในครั้งนี้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมของการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต โดยต้องอาศัยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร และสะท้อนยุทธศาสตร์ประเทศไทย ที่ต้องเริ่มพัฒนาตั้งแต่ระดับท้องถิ่น